สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ E-Burmese Learning คอร์สเรียนออนไลน์ ภาษาพม่าเพื่อการสื่อสาร ผมครูแซมอัครวัตรครับ
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ การเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นที่สุดในภาษาพม่ากันนะครับ การเปรียบเทียบขั้นกว่าและขั้นที่สุดในภาษาพม่ากันนะครับ ขั้นกว่าในภาษาพม่า ภาษาพม่าจะพูดว่าแทโป จะมีคำนามหนึ่งเป็นประธาน แล้วก็นามสองเปลี่ยนที่นามที่ถูกเปรียบเทียบ แล้วก็กว่าคำกริยา แล้วก็คำลงท้ายน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง กว่าน้ำสอง แล้วก็คำกริยา หรือว่าเราจะเอาน้ำสองมาก่อนก็ได้น้ำสองก็น้ำหนึ่งแล้วก็กว่าคำกริยา เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านหลังนั้น บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านหลังนั้น ภาษาพม่าจะพูดว่า ဒီအိမ်ကအဲ့ဒီအိမ်ထက်ပိုကြီးတယ်ဒီအိမ်ကအဲ့ဒီအိမ်ထက်ပိုကြီးတယ်ဒီအိမ်ကแปลว่าบ้านหลังนี้အဲ့ဒီအိမ်บ้านหลังนั้นထက်ပိုကြီးတယ်ใหญ่กว่าဒီအိမ်ကအဲ့ဒီအိမ်ထက်ပိုကြီးတယ်เรามาดูตัวอย่างแบบที่สองกันนะครับ บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านหลังนั้น บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านหลังนั้น အဲ့ဒီအိမ်ထက်ဒီအိမ်ကပိုကြီးတယ်အဲ့ဒီအိမ်ထက်ဒီအိမ်ကပိုကြီးတယ်အဲ့ဒီအိမ်ထက်ဒီအိမ်ကပိုကြီးတယ်ตัวนี้ให้ตั้งข้อสังเกตว่า เอาบ้านที่ถูกเปรียบเทียบนี่ขึ้นก่อนအဲ့ဒီအိမ်ထက်แล้วก็ค่อยมาบ้านหลังนี้ဒီအိမ်ကใหญ่กว่าပိုကြီးတယ်အဲ့ဒီအိမ်ထက်ဒီအိမ်ကပိုကြီးတယ်โครงสร้างแบบนี้ก็ได้โดยทั่วไปคนพม่าทั่วไปจะใช้โครงสร้างแบบนี้ครับ แต่ความหมายก็ความหมายเดียวกัน ไม่ว่าจะเอาประธานมาก่อนหรือเอากรรมมาก่อนก็ความหมายเดียวกัน อันนี้เอากรรมมาก่อน กรรมที่นี่ก็คือบ้านที่ถูกเปรียบเทียบအဲ့ဒီအိမ်ထက်ဒီအိမ်ကပိုကြီးတယ်ดอกไม้นี้มีความสวยงามมากกว่าดอกไม้นั้น ดอกไม้นี้มีความสวยงามมากกว่าดอกไม้นั้นဒီပန်းကအဲ့ဒီပန်းထက်ပိုလှတယ်ဒီပန်းကအဲ့ဒီပန်းထက်ပိုလှတယ်ဒီပန်းကအဲ့ဒီပန်းထက်ပိုလှတယ်ဒီပန်းကก็คือดอกไม้นี้အဲ့ဒီပန်းดอกไม้นั้นထက်ပိုလှတယ်สวยมากกว่า สวยงามมากกว่าဒီပန်းကအဲ့ဒီပန်းထက်ပိုလှတယ်ถ้าจะเอากรรมขึ้นก่อนก็အဲ့ဒီပန်းထက်ဒီပန်းကပိုလှတယ်ภาษาไทยยากกว่าภาษาพม่า ภาษาไทยยากกว่าภาษาพม่า ထိုင်းစကားကဗမာစကားထက်ပိုခက်တယ်ထိုင်းစကားကဗမာစကားထက်ပိုခက်တယ်ထိုင်းစကားကဗမာစကားထက်ပိုခက်တယ်ထိုင်းစကားก็คือภาษาไทย ဗမာစကားก็คือภาษาพม่าထက်ပိုခက်တယ်ยากกว่า ထိုင်းစကားကဗမာစကားထက်ပိုခက်တယ်หรือว่าဗမာစကားထက်ထိုင်းစကားကပိုခက်တယ် รถไฟเร็วกว่ารถบัส รถไฟเร็วกว่ารถบัส ရထားကဘတ်စ်ကားထက်ပိုမြန်တယ်။ရထားကဘတ်စ်ကားထက်ပိုမြန်တယ်။ရထားကဘတ်စ်ကားထက်ပိုမြန်တယ်။ရထားแปลว่ารถไฟ บัสการถบัส ထက်ပိုမြန်တယ် เร็วกว่า ရထားကဘတ်စ်ကားထက်ပိုမြန်တယ် หรือว่า บัสကားထက်ရထားကပိုမြန်တယ်။ อยู่บ้านดีกว่าออกไปข้างนอก อยู่บ้านดีกว่าออกไปข้างนอก အိမ်မှာနေတာဟာအပြင်ထွက်တာထက်ပိုကောင်းတယ်။အိမ်မှာနေတာဟာအပြင်ထွက်တာထက်ပိုကောင်းတယ်။အိမ်မှာနေတာဟာအပြင်ထွက်တာထက်ပိုကောင်းတယ်။အိမ်မှာနေတာ อยู่บ้าน အပြင်ထွက်တာ ไปข้างนอก ထက်ပိုကောင်းတယ် ดีกว่า အိမ်မှာနေတာဟာအပြင်ထွက်တာထက်ပိုကောင်းတယ် หรือว่าအပြင်ထွက်တာထက်အိမ်မှာနေတာပိုကောင်းတယ်။ เรามาดูแบบที่สองแบบขั้นที่สุดกันนะครับ แบบขั้นที่สุดในภาษาพม่า อโซง จะมีโครงสร้างอะ แล้วก็คำกริยาหรือคำคุณศัพท์ แล้วก็ทรง อะทรง แปลว่าที่สุด เขาเก่งที่สุดในชั้นเรียน เขาเก่งที่สุดในชั้นเรียน သူဟာအတန်းထဲမှာအတော်ဆုံးပါ။သူဟာအတန်းထဲမှာအတော်ဆုံးပါ။သူဟာအတန်းထဲမှာအတော်ဆုံးပါ။သူก็คือเขา အတန်းထဲမှာในชั้นเรียน အတော်ဆုံး အတော်ဆုံးคือเก่งที่สุด သူဟာအတန်းထဲမှာအတော်ဆုံးပါ เขาเก่งที่สุดในชั้นเรียน ดอกไม้นี้สวยงามที่สุด ดอกไม้นี้สวยงามที่สุด ဒီပန်းကအလှဆုံးပါ။ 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 ภาษาไทยยากที่สุด ภาษาไทยยากที่สุด ထိုင်းစကားကအခက်ဆုံးပါ။ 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 ထိုင်းစကားก็คือภาษาไทย အခက်ဆုံး ยากที่สุด เครื่องบินเร็วที่สุด เครื่องบินเร็วที่สุด လေယာဉ်ကအမြန်ဆုံးပါ။ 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 လေယာဉ်แปลว่าเครื่องบิน အမြန်ဆုံး เร็วที่สุด လေယာဉ်ကအမြန်ဆုံးပါ เครื่องบินเร็วที่สุด เธอสวยที่สุดในห้องนี้ เธอสวยที่สุดในห้องนี้ သူမဟာဒီအခန်းထဲမှာအလှဆုံးပါ။ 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 သူမ သူမนี่ใช้สำหรับผู้หญิง ในภาษาพูดจะใช้ตู่เฉยๆก็ได้ ตู่มาก็ได้ ตู่มาแปลว่า เธอ ဒီအခန်းထဲမှာ ในห้องนี้ အလှဆုံး အလှဆုံးคือสวยที่สุด သူမဟာဒီအခန်းထဲမှာအလှဆုံးပါ เธอสวยที่สุดในห้องนี้